เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดรถยนต์เมืองไทยไม่โต คนรุ่นใหม่ไม่ต้องการรถยนต์กันแล้วด้วยซ้ำตลาดรถมือ 2 ใครที่คิดว่าอยากจะเข้าสู่ธุรกิจนี้ หรือกำลังเล็งๆอยู่ มองว่ามันน่าสนใจอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าทำจะมีอุปสรรคอะไรบ้างครับ แล้วตลาดไหนในรถมือ 2 ที่น่าสนใจบ้าง และนี่คือการตลาดกึ่งสำเร็จรูป รายการที่จะทำให้การตลาดเป็นเรื่องง่ายเหมือนฉีกซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชงใส่น้ำแล้วกินได้เลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยเนื่องจากคุณต่อไม่อยู่ ผมเลยขออนุญาตเอาเป็นคอนเทนต์แนวที่อยากทำแล้วกันก็คือจาก Request ของแฟนๆที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตลาดรถมือ 2 ซึ่งตัวผมเองจริงๆเนี่ยก็อยู่ในตลาดรถยนต์อยู่พอสมควรเหมือนกันจริงๆผมเคยอยู่ในช่อง Headlight Max นะครับแล้วก็ข้องแวะกับวงการรถยนต์อยู่พอสมควรทำแบรนด์รถยนต์มาหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นทำโฆษณาหรือว่าช่วยในเรื่องของการ training dealer อะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่าอยากจะเอาข้อมูลที่พอรู้มาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าใครที่คิดว่าอยากจะเข้าสู่ธุรกิจนี้หรือกำลังเล็งๆอยู่มองว่ามันน่าสนใจอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าทำจะมีอุปสรรคอะไรบ้างครับเริ่มที่อย่างแรกก่อนคือธุรกิจรถมือ2ยังน่าทำอยู่ไหมคำตอบคือ yes เพราะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ามีคนขายรถมือ 2 เยอะอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีเพื่อนๆเราหลายๆคนใน Facebook เนี่ยก็ซื้อรถเข้ามาประกาศขายในออนไลน์ แล้วก็ได้รายได้จากการที่เป็นเสี่ยรถมือ 2 เราจะเห็นหลายๆคนมีรายได้ร่ำรวยขึ้นมาจากตรงนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าก็มีคนที่ประสบความสำเร็จในตลาดอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วถ้าเทียบกับสมัยก่อนธุรกิจรถมือ2มันธุรกิจที่ทำได้ยากกว่าสมัยก่อนเยอะเลยครับเพราะว่าเอาง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีรถมือ 2 อยู่ตอนนี้เพื่อนๆจะเอาไปขายที่ไหนก่อนครับก็จะไปลง Facebook Group ก่อนมันมีที่ให้เราสามารถขายได้เองหลายๆที่อ่ะหรือผมชี้เป้าให้ก็ได้ One Two Car หรือแม้แต่ kaidi.com หรือพวกแพลตฟอร์มรถมือ 2 ต่างๆที่ผุดกันขึ้นมาเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นคาซัมคาโรขออนุญาตพูดเป็นชื่อจะได้เห็นภาพแล้วกันเนาะว่ามันมีการแข่งขันในตลาดนี้ที่มาแทนที่เต็นท์รถมือ 2 เยอะแยะแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครมีรถมือ 2 สักคันเนี่ยนะครับผมราคาที่เขาขายเข้าเต็นท์เนาะหรือราคาที่เราจะซื้อเข้ามาจับอยู่ในมือของเราเพื่อมาทำธุรกิจต่อยอดเนี่ยมันก็จะไม่ได้สวยหรูเหมือนแต่ก่อนคือเราไม่สามารถจะบอกว่าราคาตลาด 500,000 ไปหักคอลูกค้าเหลือ 350,000 400,000 นี่เป็นเรื่องที่ยากแล้วเพราะเขามีทางเลือกในการขายเข้าหลายทิศทางพอเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเต็นท์รถต่างๆที่อยู่ในธุรกิจหรือหลายๆคนที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จตอนนี้เขาเลยจะเปลี่ยนกลยุทธ์จากการที่เลือกรถมาดีๆเปลี่ยนเป็นซื้อง่ายขายเร็วซึ่งกลยุทธ์ในการซื้อง่ายขายเร็วเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีว่าไปเจอรถคันไหนมาใช่ไหมครับเขาก็จะรีบจับเลยซึ่งบางคนอาจจะใช้วิธีว่าไม่จ่ายเงินให้ก่อนด้วยซ้ำไปแต่ใช้วิธีบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขอตึงไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปช่วยขายให้ถ้าขายได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันก็คือพูดง่ายๆลดปริมาณการใช้เงินสดในการไปซื้อรถแล้วทำไงก็ได้หาลูกค้าให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ซึ่งเลยทำให้หลายๆเต็นท์เนี่ยเริ่มมาทำ YouTube ทำ TikTok จะเห็นว่ามีหลายๆช่องที่เป็นช่องชั้นนำเลยขออนุญาตพูดชื่ออย่างเช่น54นิวัฒน์เต็นท์คุณหญิง300กะลาดไลฟ์หรือว่าช่องต่างๆนานาที่เอารถมือ 2 มาโปรโมทบางเต็นท์อาจจะเจาะเฉพาะ Mercedes-Benz หรือ BMW เลยถ้าเกิดว่าเขาเน้นเฉพาะทางใช่ไหมครับที่เขาขึ้นมาทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาอยากเป็น คนดังนะแต่มันต้องขายเร็วการมีสื่อเป็นของตัวเองทำให้ลดต้นทุนในการลงโฆษณาช่องทางต่างๆและทำให้รถเนี่ยออกได้เร็วแล้วพอเขาสามารถหาลูกค้าได้แล้วจากการที่ทำคอนเทนต์จับรถมาได้เร็วเนี่ยเขาก็ค่อยเอารถมาปรับปรุงตามที่ลูกค้าสั่งออเดอร์ถ้าลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มเพื่อทำการ recondition หรือว่าปรับปรุงสภาพรถเขาก็ขายไปเลยก็คือจับกำไรแค่คันละหมื่น 20,000 30,000แล้วก็ปล่อยออกไปเลยแล้วเน้นหลายๆคันแต่ถ้าลูกค้าจ่ายเงินก็ค่อยมาลงทุนกับรถคันนั้นให้มันดีซึ่งตรงนี้การจะทำให้ลูกค้าอยากจะจ่ายให้เต็นท์เพื่อปรับสภาพรถยนต์เพิ่มเขาก็ใช้วิธีการทำคอนเทนต์ไงอย่างเช่นหลายๆเจ้าเนี่ยก็จะมาโชว์ให้ดูเลยว่าเฮ้ยเวลาเขาเอารถไปทำเนี่ยเขาต้องไปลุยที่ไหนยังไงบ้างคนหนึ่งเลยที่ทำเก่งมากๆคือพี่อาร์ตไลฟ์สไตล์ไอทีคนนี้เขาจะพาไปดูเลยว่าเขาจับเบนซ์ BM ยมๆมาคันหนึ่งเขาไปทำอะไรบ้างเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพและเห็นคุณค่าว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องเสียเวลาหรอกคุณให้ผมทำเถอะต่อให้มันจะบวกเป็นแสนแต่ยังไงมันก็คุ้มค่ากว่าที่คุณจะไปเสียเวลาทำเองเพราะผมรู้แหล่งผมรู้ว่าทำยังไงแล้วมันจะจบนะเห็นภาพไหมว่าธุรกิจมันจะเปลี่ยนจากการที่เอาเงินสดไปลงแล้วเอารถจับมาชุบตัวก่อนแล้วค่อยมาออกหน้าโชว์รูมกลายเป็นหาลูกค้าให้ได้ก่อนแล้วทำไงก็ได้ให้ลูกค้ายอมจ่ายเพื่อมาปรับปรุงสภาพรถนั่นก็จะเป็นจุดที่ทำให้ธุรกิจรถมือ2เนี่ยยังสามารถเดินต่อได้ในวันที่มีออนไลน์ Marketplace มาเป็นคู่แข่งเต็มไปหมด
สิ้นปีนี้อย่างที่บอกเราจะมีงานใหญ่ชื่อว่างาน Restech งานที่รวมธุรกิจอาหารกับเทคโนโลยีเข้ามาอยู่ด้วยกัน ในงานจะเจอกับอะไรบ้าง อย่างแรกแน่นอนแหละ คุณจะเจอกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับคุณเท่านั้น คุณจะเจอสินค้าอุปกรณ์อะไรที่เป็นเรื่องเทคโนโลยี รวมไปถึงเราจะมียกร้านอาหารตัวอย่างเรียกว่า Future Restaurant Pavilion อยู่ในงานเลย แล้วก็เรายังมีspeaker ด้วย สัมมนาที่เรียกว่าอัดแน่นตลอด 2 วันเต็ม 20 กว่า session อะรับรองว่าหลาย ๆ เรื่องเขาจะพูดในงานนี้เป็นงานแรกและงานเดียวเท่านั้น ก็อยากเชิญชวนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านอาหาร คนที่อยากจะทำร้านอาหาร คนที่สนใจเทคโนโลยีหรือธุรกิจโรงแรมเข้ามาร่วมในงานนี้ Exhibitor คนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาร่วมงานกับเราได้เช่นเดียวกัน
คราวนี้มาเจาะเพิ่มดีกว่าครับว่าแล้วตลาดไหนในรถมือ 2 ที่น่าสนใจบ้าง ตอนนี้นะครับตลาดที่ไปได้ดีเลยเนี่ยหลักๆจะเป็นตลาดของรถที่มีราคาต่ำกว่า 200,000 บาท และเป็นอีโคคาร์เพราะเป็นรถที่จัดไฟแนนซ์ง่าย ซื้อง่ายขายคล่อง เห็นไหมว่ามันสอดคล้องกับสภาพตลาดเมื่อกี้เลย ก็คือราคาถูกคนสามารถจับต้องได้ง่าย เงินเดือนไม่มากก็สามารถกู้ผ่านได้ ก็จะเป็นอะไรที่ไหลได้ดี แต่ถ้าเป็นรถอีโคคาร์ที่ราคาสัก 3-4 แสนบาทแล้วเนี่ยกลายเป็นรถที่ไหลยากอย่างพวกแบบโตโยต้าอายุไม่เกิน 5 ปีเนี่ยจะเป็นอะไรที่เต็นท์ไม่ชอบมากๆ แล้วก็ทำให้ราคาขายต่อเนี่ยตกไปโดยปริยายเห็นภาพใช่ไหมครับเนาะเพราะนั้นเนี่ย ในตลาดอีโคคาร์กันเองเนี่ยต่อให้เป็นรถอีโคคาร์เหมือนกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะปังทุกรุ่นเนาะก็แล้วแต่ปีแล้วแต่สภาพคนที่อยู่ในธุรกิจก็ต้องรู้ว่าตัวไหนควรจับแล้วจะปล่อยออกได้ ตัวไหนจับแล้วคามือ แล้วก็ตลาดที่ยังไปได้ตลาดหนึ่งจากกูรูในตลาดเขาบอกกันมานะก็คือตลาดรถครอบครัว อย่างเช่น รถตู้ Alphard Hyundai H1 นะครับพวกนี้เหตุผลเพราะว่ามันเป็นกลุ่ม niche ที่ supply ของรถใหม่ มันหาได้ยาก คนเลยยังยินดีที่จะจับรถมือ 2 อยู่ แล้วก็รถมือ 1 ต่อให้มีราคาก็ยังสูงอยู่ คนก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นมือ 2 สัก 3-4 ปี ทุ่น budget ลงไปหน่อยก็เป็นที่ต้องการในตลาดนะครับ ตอนนี้ตลาดที่น่าสนใจอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาด EV เพราะว่าตอนนี้ EV เป็นคนเทรนที่คนเริ่มมา แต่ว่า EV เนี่ยเป็นอะไรที่จับมือ 2 ปวดใจมาก เพราะราคาขายต่อเนี่ยผันผวนสุดๆ ตอนนี้คนส่วนใหญ่เลยเน้นไปซื้อมือหนึ่ง และเต็นท์เองก็มักจะรับซื้อ EV ในราคาที่ค่อนข้างจะโหดนิดนึง เพราะว่าไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง ประกันก็แพง อนาคตก็ไม่แน่นอน นโยบายการสนับสนุนก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็อีกตลาดหนึ่งที่อันนี้มีคนระบุมาให้ชัดเจนเลยนะ คือพวกรถประเภทซีดานขนาดใหญ่อย่างเช่น Camry Accord ที่เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นสมบัติของชาติ <laughs> ตลกดีอ่ะ คือรุ่นที่มาเมื่อไหร่ก็มีคนซื้อตลอด อย่างเช่น Camry รุ่น ACV 40 เดี๋ยวขึ้นรูปโชว์ตรงนี้นะฮะ จะเป็นรุ่นหน้าตาแบบนี้คือหน้าตาสวย แล้วราคาอยู่ในจุดที่จับต้องได้ง่ายคือประมาณ 3-4 แสนบาท คนที่มีเงินเดือนระดับแบบ 3-4 5 หมื่นสามารถกู้ได้ง่าย สังเกตว่าเป็นเรื่องการกู้เนาะซื้อง่ายขายคล่องก็ทำให้มันออกได้เร็วจับมากี่คันก็ได้เลย ในขณะที่ถ้าราคาดีดไปถึง 5-6 แสนขึ้นไป ก็จะเริ่มยากแล้ว ตลาดที่ยากของรถมือ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มรถเบนซ์ BM จริงๆ มีเต็นท์ที่เชี่ยวชาญด้านนี้หลายเต็นท์เลยนะ แต่ตอนนี้เป็นธุรกิจที่ทำยากมาก ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้เหนียวในสมรภูมินี้ ผมว่าหนักแน่นอน เหตุผลเพราะเอาง่ายๆครับ Tesla มือหนึ่ง EV มือหนึ่งที่มันดูจากคลับคล้ายคลับคลา ผมไม่ได้บอกว่ามันเหมือนกันนะ แต่มันคลับคล้ายคลับคลา มันเป็น Product ที่มาทดแทนหรือมาแข่งควบคู่ คนเริ่มเปรียบเทียบแล้วว่า เอ๊ะ จะเอาเบนซ์มือ 2 ที่ต้องไปซ่อมในอนาคตและเติมน้ำมัน กับ EV ที่อาจจะซ่อมน้อยหน่อย แต่ว่ามือหนึ่งแต่มาเสี่ยงในอนาคตว่าไม่รู้มันจะเป็นยังไง เขาเริ่ม weight แล้ว ตกลงระหว่าง budget 2 ล้านนี่ซื้อคันนี้หรือซื้อคันนี้ดี เลยทำให้ราคาขายต่อเบนซ์ BM ในปัจจุบันนี้เริ่มตกลงเร็วกว่าที่มันเคยเป็นนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดรถมือ 2 แบบพรีเมียมเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก แต่ก็มีทางเลือกอยู่ว่าแต่ถ้าคุณจับเฉพาะรถ niche พวกตลาดเฉพาะอย่างเช่นเป็นตัว AMG หรือพวกเป็นแบรนด์ที่หายากก็อาจจะเป็นตลาดที่ยังสามารถยืนต่อไปได้นั่นเองในสภาพของธุรกิจรถมือ 2 ครับสำหรับคนที่ไม่คิดจะเข้าสู่ธุรกิจรถมือ 2 ฟังมาถึงตรงนี้เราอาจจะงงว่าแล้วมันจะไป apply ใช้กับธุรกิจของเราได้ยังไง ผมขอเจาะประเด็นให้เห็นตรงนี้แล้วกันครับ ก็คือ 1. ธุรกิจที่อาจจะมีการโปรโมทในหน้าฉากเยอะแยะมากมาย ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นธุรกิจที่ดูดีเสมอไปมันอาจจะเป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยมีการแข่งขันหรือมีช่องทางในการประชาสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะขึ้นทำให้เราเห็นบ่อย เพราะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่เราเห็นนำมาตัดสินว่าธุรกิจนี้ดีไม่ดี อันนี้เป็นสิ่งที่อันตราย เราควรจะอิงจากการไปสอบถามผู้รู้ในวงการ หรือว่าตัวเลขว่าตกลงแล้วสถานการณ์การแข่งขันในตลาดนี้เป็นยังไงเนาะอย่างที่ผมไปศึกษามาก่อนที่จะมาเจอทุกคนเนี่ยก็คือเขาบอกว่าตอนนี้ตลาดรถยนต์เมืองไทยไม่โต คนรุ่นใหม่ไม่ต้องการรถยนต์กันแล้วด้วยซ้ำรถมือสองในหลายๆตลาดที่ไม่ได้ซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยซึ่งมันเป็นกติกาของเกมรถมือสองตอนนี้มันทำให้ธุรกิจนี้ไปได้ยากอะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ตรงข้อนี้แล้วเข้าสู่ธุรกิจ เราต้องใช้เงินทุนที่ต้องใช้เยอะอยู่แล้วในการซื้อรถแต่ละคันเนี่ยมันจมลงไปแล้วทำให้คุณเจ๊งได้โดยไม่รู้ตัวได้เอาข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์สภาพตลาดอย่างเป็นจริงเนาะว่าเฮ้ยตลาดเนี้ยมันมีการแข่งขันที่มากขึ้นหรือน้อยลง มีสินค้าทดแทนตัวเราเองเนี่ยมากขนาดไหน แล้วเอามาใช้ในการตัดสินใจว่าจะเลือกเข้าธุรกิจนี้หรือไม่ และที่สำคัญคือผมจะพูดคำนี้เสมอครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะชนะในเกมนี้หรือมี unfair advantage มากน้อยแค่ไหน คือผมไม่ได้บอกว่าธุรกิจรถมือสองเป็นธุรกิจที่ไม่ควรเล่นแล้ว เพราะว่าถ้าใครที่อยู่ในธุรกิจอยู่แล้วมีความเชี่ยวชาญ และมีทักษะในการทำสื่อ ซื้อง่ายขายเร็ว หาแหล่งในการซื้อได้เร็ว ปล่อยออกก็เร็ว บางคนเนี่ยเขาว่ากันเป็นหลักชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณทำได้แบบนี้โอ้ธุรกิจรถมือสองเนี่ยเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างความร่ำรวยกำไรได้เยอะทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นมือสมัครเล่นที่ไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยแล้วก็ไม่มีแหล่งในการทั้งซื้อรถและขายออก ก็อาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับเรา เอาง่ายๆอย่าลืมมองในเรื่องนี้ว่าตัวเราเองมีดาบที่ทำให้เราชนะในธุรกิจนี้ได้หรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้มาพูดเพื่อจะมาบอกว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลในหลาย ๆ แง่มุมที่เพื่อนๆในตลาดรถมือสองเนี่ย อาจจะประสบพบเจอกันเอง แล้วผมอาจจะไม่รู้เพราะผมก็เป็นที่ปรึกษาทางการตลาดเนาะเราอาจจะเห็นแค่ส่วนหนึ่งของตลาดเท่านั้น ยังไงถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในตลาดคิดว่ามีตรงไหนที่ผมยังตกบกพร่องอยู่เนี่ยยังไงเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับผมเราจะได้ให้ความรู้กับเพื่อนๆใน community ตรงนี้กันนะครับผมแล้วถ้าใครมีคำถามหรือเรื่องไหนที่อยากจะคุยกันต่อนะครับหรือมีหัวข้อไหนที่อยากให้การตลาดกึ่งสำเร็จรูปทำก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเช่นเดียวกัน แล้วพบกันใหม่กับรายการการตลาดกึ่งสำเร็จรูปที่อยากให้คนไทยทุกคนเก่งการตลาด โดยการทำให้มันง่ายเหมือนฉีกซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มน้ำร้อน แล้วพร้อมกินได้เลย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ